สวัสดีค่ะ มาเปิดความหมายด้านหลังเสื้อของลิซ่า Blackpink ที่ใส่ซ้อมเต้น Lilidance 4 กันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยนะคะสำหรับสาวลิซ่าลลิษา มโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวง Blackpink ค่ะ เธอเป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทย ที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และตอนนี้ค่ะ เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักลิซ่าค่ะ กับการร้องเพลงเก่ง เต้นเก่ง ถ่ายรูปก็สวย เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนไปแล้วล่ะค่ะ โดยในเมื่อวันที่ผ่านมาวันที่ 21 มกราคม 2564 นักออกแบบท่าเต้นก็ได้มีการทำงานร่วมกับลิซ่า Blackpink เขาได้ทำเซอร์ไพรส์แฟนคลับด้วยการปล่อยคลิปเต้นของลิซ่าในห้องซ้อมออกมาให้ได้ชมกันค่ะ ซึ่งคลิปนี้ลิซ่าเตรียมอัพลง YouTube ของเธออย่าง Lilifilm Official ไปแล้วล่ะค่ะ ซึ่งแฟชั่นของลิซ่าในห้องซ้อมก็เป็นแบบสบายๆ โดยความหมายหลังเสื้อของลิซ่านั้นได้ระบุเป็นภาษาอังกฤษว่า May every day be filled with rainbows and happiness ซึ่งก็แปลว่าขอให้ทุกวันเต็มไปด้วยสายรุ้งและความสุข ซึ่งลวดลายหลังเสื้อนั้นก็เป็นปฏิทินปี 2019 และมีสายรุ้งรายล้อมอยู่ค่ะ